พี่ฝ้าย พี่ฝ้าย
ให้นับให้นะคะ นับ หนึ่งสองสาม นับเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป่า เป่ายิงฉุบมันจะมีอะไรบ้างนะเป่ายิงฉุบมันมีค้อน
ฝั่งนั้นก่อนก็ได้ กระซิบนานๆเลยจ้า ของพี่ผู้โชคดีท่านนี้เลือกเป็นสีอะไรเอ่ย อ่าเดี๋ยวพี่ใบดูให้แล้วกัน
Mabuhay 你好 Xin chào ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีแฟนๆทุกคนด้วย ขอบคุณที่มาหากันนะ คิดถึงกันไหม ขอเสียงหน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก ๆ เลย ฝั่งโยโกะนะคะทักทายแฟนๆนิดนึง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาหากันนะ คิดถึงกันไหม ขอเสียงหน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก ๆ เลย ฝั่งโยโกะนะคะทักทายแฟนๆนิดนึง
สวัสดีค่ะ การดูแลตัวเองก็ด้วยความที่เราทำงานหนักเราใช้สีหน้าท่าทาง ใช้อารมณ์เยอะในการแสดงใช่ไหมคะมันแน่นอนแหละมันต้องมีริ้วรอยมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ ดื่มน้ำเยอะฝ้ายเป็นคนกินน้ำเยอะอยู่แล้วแล้วก็ทานผักผลไม้
อ่า
แล้วก็ ที่สำคัญเลยต้องมีสกินแคร์ที่เป็นตัวช่วยฝ้ายเองฝ้ายชอบ
คือน่าใช้มากๆเลยเนาะสำหรับใครที่แบบว่ามีในเรื่องของริ้วรอยหรือว่าเอ่อหน้าเป็นรูขุมขนไม่กระชับอะไรแบบนี้นะคะตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้เนาะที่ EVEANDBOY ใกล้ๆของเราจบงานแล้วแวะไปซื้อกันได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะด้านนั้น
เนื้อมันนุ่มมากๆเลยค่ะ
อ่า อันนี้เนื้อหรือหรือหรือ